เริ่มแล้วครับกับการทอยทราย ทรายล้วนๆครับ สองขุนพลนี้นะครับเป็นฝั่งของครูไอซ์กับเสียทัศน์ ทอยส่งต่อกัน หลังจากที่เปิดหน้าดินไปได้ สักระยะหนึ่งแล้ว งานขุดลอกกุดประดู่ของทีมงานฟ้าบันดาล นี่ครับ เนื่องจากฝนตกก่อนหน้านี้มันเข้าไปยืนใกล้ๆไม่ได้ก็ต้องอยู่ห่างๆไว้ คันเดินก็โน่นนะครับ เล่นดินอยู่ครับป๋ามี เอส เค สองร้อย เสียฟอร์ด เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ป๋าเจาะ สองหนึ่งห้าสี่ด้านหลัง ทอยดินนะครับเปิดหน้าดิน สามคันเนี่ย ส่วนสองคันนี้ ทรายครับมาแล้ว ก็เหลือ ตรงกลางไว้ เหลือดินตรงกลางไว้ ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดออกมาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำทางให้รถบรรทุกเข้าไปเอาทรายเลย นี่คือแผนการครับ เพื่อแมคโครจะได้ไม่ทอยไกลอ่าก็ต้อง ใช้แผนนี้ครับ ก็มีสองคันแหละมามามาตักทรายส่งต่อกัน แล้วก็อีกสามคันก็ยังเปิด ชั้นหน้าดินอยู่ บริเวณ จุดที่แหลมออกไป นะครับส่วนหนึ่ง จากบริเวณจุดที่กว้างที่สุดของกุดประดู่นี่ครับ บรรยากาศ สายบรรทุกจอด ช่วงนี้ชั่วโมงนี้ สายนักขุด ล้วนๆ เสียทัศน์นี่อยู่ ด้านล่างนะอยู่ใน ยืนอยู่พื้นพื้นทรายที่เปิด ชั้นดินออกไป เหลือแต่ชั้นทรายนั่นแหละเสียทัศน์ยืนอยู่แล้วก็ล้วง โยนมาส่งต่อนะมาทั้ง มาทาง ควายนะครับก็ยืนอยู่ด้านบนรับต่อโยนออกมา เนี่ยก็มา มาชนคันดินพอนี้ แล้วก็จะมีทาง ให้รถบรรทุก เข้ามารับทราย โยนตากไว้ วันหนึ่งครับ นี่ทิ้งไว้วันหนึ่ง ช่วงนี้ก็ทอยก่อนทอยออกมาก่อน จากที่ว่ามันมีน้ำด้วยตอนนี้ พอ ข้ามวัน แห้งเลยครับ ตักใส่สิบล้อสบาย ตอนนี้มันก็จะ เปียกอยู่มีน้ำด้วย บรรยากาศสนุกสนุกครับ ไม่มีอย่างอื่นผสมเลยครับทรายแบบหยาบๆเลย พอเมื่อไหร่สิบล้อก็เข้า จุดหมายปลายทางก็ลานสต็อก สำหรับเรื่องของทราย เก็บกักสต็อกเอาไว้ ไว้ล้างขาย ในยามว่าง ส่วนจะว่างเมื่อไหร่ ก็อีกเรื่องนึง ก็ติดตามกันต่อไป นี่คือแนวทางของทีมงานฟ้าบันดาล การบริหารจัดการ ทุกขั้นตอน จัดเต็มครับ พอผมเงียบเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเครื่องจักรแบบชัดเจน เสียงออดแอดหน่อยนะครับ บุงกีก็หลวมอ่ะ สลัก ก็ สึกไปเยอะแล้วครับ เวลาตักเวลา งุบหงายบุงกีนี่ก็จะมีเสียง ออดแอดหน่อย ไม่ใช่ไม่อัดจระบีนะครับอัดนะครับ เดี๋ยวบางคนมาแซวอีกมันหิวจระบีหรือเปล่า หลวมเยอะครับ ไม่ใช่แค่อัดอย่างเดียวนะ ยัดเข้าไปด้วย นี่ครับวงสวิงพร้อมเพรียงมาก ขุดทรายนี่ชิวๆเลย หน่วยขุดดินก็เช่นกันละครับ ป่าเจาะส่งต่อเสียบฟอร์ด แนวหลังคานี่จบอยู่ที่ ป๋ามีครับ จบอยู่ที่คุณปู่นั่นคือตัดแนวไว้เรียบร้อย ส่วนเสียฟอร์ดนี่อยู่ในแนวหลังคันแล้ว ของป๋ามีนี่อยู่แนวแนว slope นี่ออดแอดออดแอด ยาวไปยาวไป บรรยากาศทั้งดินทั้งทราย ติดตามไปเรื่อยๆครับพักกันไว้ก่อน ทีมงานฟ้าบันดาล สวัสดีครับ